ลุงโกมาแล้วครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นท่าน้ำแห่งหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามของผมคืออำเภอพระประแดงนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามและก็สดชื่นมากครับ ที่ผมมายืนอยู่ตรงท่าน้ำแห่งนี้ก็เพราะว่า จะพาผู้ชมไปพบกับวัดแห่งหนึ่งครับ เป็นวัดเก่าแก่ ที่สร้างมาตั้งแต่ ยุคปลายกรุงศรีอยุธยาครับ วัดนั้นก็คือ วัดปริวาสครับ วัดปริวาสแห่งนี้นะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่และก็เกิดมาตั้งแต่ปลายสมัยอยุธยานะครับ จึงถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญ ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับ บันทึกของวัดปริวาสบันทึกเอาไว้ว่า ในช่วงสมัยรัชกาลที่สองนะครับ มีพระยาเพชรพิชัยและพระยาราชสงคราม ซึ่งมาทำการก่อสร้างวัดอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งอยู่ในเขตพระนครเขื่อนขันธ์เหมือนกันนะครับ ท่านทั้งสอง ได้มาเห็นวัด ปริวาสแห่งนี้อยู่ในสภาพที่รกร้างแล้วก็ขาดการทำนุบำรุง เจ้าพระยาทั้งสองก็เลยร่วมกันทำการ ฟื้นฟูแล้วก็สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ครับ จนมาสำเร็จในช่วงรัชกาลที่สาม และก็สามารถดำเนินกิจกรรมทางพุทธศาสนาต่อมาจนถึงยุคปัจจุบันครับ และเพื่อเป็นที่ระลึกถึงเจ้าพระยาเพชรพิชัยและพระยาราชสงคราม วัดแห่งนี้จึงได้ตั้งชื่อว่าวัดปริวาสราชสงคราม เพื่อเป็นการระลึกถึงเจ้าพระยาทั้งสองที่มาฟื้นฟูและสร้างวัดแห่งนี้ให้กลับขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ ปัจจุบันวัดแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ ในซอยพระรามสามที่สามสิบ วัดปริวาสแห่งนี้เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาเป็นที่รู้จักของสื่อมวลชน ของนักเดินทางและก็คนที่ชอบงานศิลปะ ก็คือเมื่อหลายปีก่อนนี้ทางวัดได้ เปิดตัว โบสถ์ปูนปั้น ซึ่งเป็นโบสถ์ ปูนปั้นที่สมบูรณ์แบบแห่งแรกของเมืองไทยเลยนะ หลังจากเปิดตัวโบสถ์ปูนปั้นแห่งนี้ได้ไม่นานนะชื่อเสียงของวัดปริวาสก็ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป โบสถ์ปูนปั้นของวัดปริวาสแห่งนี้มันสวยงามยังไง สวยงามขนาดไหนคนถึงได้สนใจและหลั่งไหลมาเที่ยวชมกันอย่างมากมาย เราไปดูกันครับ พอผ่านกำแพงเข้ามานะครับ ก็จะเห็นกับ ตัวโบสถ์ที่ตั้งอยู่กลางลานกว้างครับ เห็นแล้วก็ตกตะลึง ตึงตึงตึง สายตาที่พบเห็นโบสถ์ครั้งแรก ผมรู้สึกงงแล้วก็อึ้งครับกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า ถือว่าโบสถ์แห่งนี้สวยงามแล้วก็สร้างความตื่นตะลึงให้กับ คนที่เข้ามาท่องเที่ยวแวะชมได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเราลองไปเดินสำรวจรอบๆกันครับ ส่วนของโบสถ์เท่าที่ผมมองเห็นในครั้งแรกนะครับ มันประดับประดาด้วยงานศิลปะทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฐานด้านล่างตัวเสากำแพงด้านฝา หรือว่าค้ำ เขาเรียกอะไรส่วนที่เป็น เป็นชายคานะครับ ก็จะมี งานศิลปะเป็นปูนปั้นประดับด้วย เซรามิกทั้งหมดเลย เรียกว่าสวยงามมากครับ ส่วนของผนังนะครับ ก็จะเป็นลายไทย ที่ออกแบบ อย่างสวยงาม แล้วก็ระบายสีสันด้วยการใช้เซรามิกประดับลงไป ซึ่งเป็นงานที่ละเอียดอ่อนและใช้เวลา เวลาในการทำค่อนข้างยาวนานมากนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์งานที่มีความละเอียดอ่อนมากนะครับ ส่วนที่เป็นฐานของตัวโบสถ์ก็จะมี ตัวการ์ตูนที่เป็นรูปยักษ์ หรือรูปตัวการ์ตูนของญี่ปุ่น ตัวการ์ตูนของอเมริกา แล้วก็ รูปสัตว์ ป่าในหิมพานต์ ซึ่งจินตนาการรูปร่างและท่าทางของมันที่เอามาประดับบนโบสถ์ถือว่าสวยมากนะครับ ดูสิครับแต่ละตัวเลยแต่ละตัวสวยจนแบบ ผมก็เห็นแล้วก็ตื่นตะลึงนะครับ ส่วนรูปปั้นที่ประดับอยู่เหนือฐานโบสถ์โดยรอบเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของตำนานพุทธชาดก คือพระพุทธเจ้าในเมื่อ ห้าร้อยชาติก่อนที่จะเสวยชาติมาเป็นพระพุทธเจ้านะครับ ก็จะมีเรื่องราวของพญาเหี้ยพญาหมูป่าพญากระต่าย พญากวางแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับ แล้วด้านบนก็จะมียักษ์ แล้วก็มีตัวการ์ตูนอีกหลายแบบเป็นยักษ์ที่จินตนาการขึ้นมาใหม่อยู่ใต้ชายคา ถือว่ามันสวยมากนะครับ ส่วนประตูและหน้าต่างของโบสถ์แห่งนี้นะครับทำจากเงินบริสุทธิ์ล้วนๆเลยนะครับ ลองดูสิครับ เอาเงินบริสุทธิ์ทั้งแผ่นมาดุลเป็นขึ้นเป็นลายศิลปะอันสวยงามนะครับ ประตูแต่ละบานเนี่ยมีมูลค่านับล้านบาทนะครับ ทางวัดบอกกับนักข่าวไว้ว่าบานประตูหนึ่งบานมีมูลค่าเกินสามล้านบาทนะครับ และบานหน้าต่างอีกแต่ละชุดแต่ละชุดก็มูลค่าเกินล้านบาททั้งหมดนะครับ นี่คืองานศิลปะอันทรงคุณค่าและก็แพงที่สุด เรียกได้ว่างานศิลปะรอบตัวโบสถ์แห่งนี้นะครับได้รวมเอาทุกอย่างนอกจาก พุทธศาสนา ข้อคิดข้อเตือนใจงานศิลปะและประวัติศาสตร์ที่มนุษย์โลกควรจะบันทึกเอาไว้รวมอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยครับ แค่นี้ไม่พอนะผมว่า ด้านในน่าจะเจ๋งกว่านี้อีกนะ ตามผมมาเข้าไปดูด้านในกัน พอก้าวข้ามธรณีประตูโบสถ์เข้ามานะครับก็จะเห็นสิ่งที่สะดุดตาที่สุดก็คือพระพุทธรูปที่ติดผนังด้านในนะครับซึ่งเป็นองค์พระประธานของโบสถ์ พระองค์นี้นะครับเป็นพระเก่าแก่สมัยเชียงแสนซึ่งอยู่กับโบสถ์ของวัดปริวาสมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเลยนะครับเรียกว่ามีอายุเป็นร้อยปีแล้วนะครับ ซึ่งองค์พระเนี่ยสวยงามมากนะครับและก็เป็นวัตถุโบราณที่ล้ำค่ามาก ส่วนรอบตัวโบสถ์นะครับลองดูรอบๆนะครับ โบสถ์ทั่วไปนะครับ ของวัดทั่วไป จะใช้เป็นภาพวาด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพวาดทั้งหมดนะครับแต่โบสถ์ของวัดปริวาสแห่งนี้เป็นปูนปั้นล้วนๆและประดับสีด้วยเซรามิก และปูนปั้นที่ประดับอยู่บนผนังภายในโบสถ์ทั้งหมดแห่งนี้นะครับถือได้ว่ารวมเอาทั้งพุทธศาสนาและประวัติศาสตร์ของโลกแล้วก็ บุคคลสำคัญอีกหลายๆคนที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาหรือเป็นผู้มีชื่อเสียงในระดับโลกในประวัติศาสตร์ จารึกเอาไว้หมดเลยนะครับโดยบันทึกเป็นงานศิลปะปูนปั้นประดับด้วยเซรามิก แล้วก็ยังมีกษัตริย์ของอินเดียกษัตริย์ของเกาหลีจักรพรรดิของจีน แล้วก็บุคคลสำคัญอีกหลายคนครับอยู่รอบ โบสถ์ของวัดปริวาสแห่งนี้นะครับ นี่คือนอกจากเป็นงานศิลปะ ยังเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์อันสำคัญของโลกไว้ที่โบสถ์แห่งนี้ด้วยนะครับ แนวคิดการทำปูนปั้นของศิลปินผู้สร้างงานปูนปั้นภายในโบสถ์ของวัดปริวาสนี่ผมค่อนข้างจะทึ่ง ทึ่งมากจริงๆครับ บางส่วนผมก็ไม่รู้จักนะครับก็เดี๋ยวผมให้ภาพเล่าเรื่องทั้งหมดแทนแล้วกันนะครับ งานศิลปะของวัดปริวาสเท่าที่ผมนำเสนอมาภายในคลิปยังไม่หมดนะครับ มันยังมีอีกเยอะ และมีรายละเอียดอีกเยอะมากเลยนะครับ ผมอยากจะให้ผู้ชมลงมาเดินทางมาดูด้วยตัวเองนะครับ จะได้เห็นว่าโบสถ์ปูนปั้นที่ดีที่สุดของเมืองไทยมันเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงโกขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ลุงโกด้วยนะครับ